สามสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนทำออนไลน์ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่กำลังปวดหัวกับการทำออนไลน์จังเลย เข้ามาทำออนไลน์เนี่ยหลายคนรู้สึกว่าทำไมมันยากจัง แล้วทำออนไลน์จริงๆแล้วมันจะต้องเริ่มต้นจากจุดไหนนะคะ สิ่งแรกนะคะนั่นก็คือภาพลักษณ์ สงสัยไหมคะว่าทำไมจะต้องสร้างภาพลักษณ์ล่ะ ภาพลักษณ์ในที่นี้คืออะไร ภาพลักษณ์นะคะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การแต่งหน้า หรือว่าเป็นภาพลักษณ์โปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่าบ่นอยู่ใน Facebook ใครที่ยังโพสต์อะไรที่แบบไม่ดีอยู่นะคะ อยากจะลองให้ปรับเปลี่ยนดูค่ะ คุณต้องนึกว่าถ้าคุณขายสินค้าเนี่ย แล้วลูกค้าเข้ามาเห็นหน้าเพจหน้า Facebook เรากำลังบ่นใครอยู่กำลังว่าใครอยู่นะคะ มันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ในแง่ลบของเราให้คนอื่นเห็น สิ่งที่สองความมั่นใจ ความมั่นใจนะคะ ใช้ได้ดีมากในตอนที่คุณออกกล้อง เพราะถ้าคุณไม่มีความมั่นใจนะคะ มันจะส่งผ่านออกมาทางแววตา ดังนั้นนะคะ ทุกครั้งเวลาที่คุณออกไลฟ์สดออกกล้องนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง บางคนรู้สึกว่าอายจังเลย อายเพื่อน อายครอบครัว หรือว่าอายลูกน้องเจ้านายนะคะ ตัดความกลัวนั้นทิ้งไปค่ะ ครั้งแรกเราอาจจะอาย แต่ถ้าเราทลายกำแพงความกลัวนั้นได้นะคะ ครั้งที่สองที่สามมันจะเบาขึ้น มันจะสบายขึ้นค่ะ ยิ่งพูดในสิ่งที่เรารู้ พูดในสิ่งที่ตัวเองถนัด โฟกัสในสิ่งที่เราแบบรู้จริงๆนะคะ มันจะมีความมั่นใจเนี่ยส่งพลังออกมาทางสายตาได้ค่ะ และสิ่งที่สามค่ะ พาดหัว พาดหัวนะคะ ก็คือพาดหัวคลิปวิดีโอนะ เวลาที่คนเลื่อนดูนะคะ เขาเห็นคลิปวิดีโอพาดหัวไม่น่าสนใจ เขาก็จะเลื่อนผ่าน คนนะอยากจะแนะนำว่าลองเรียนรู้เรื่องของการพาดหัวคลิปนะคะ พาดหัวไลฟ์สดด้วย และถ้าใครนะคะอยากที่จะเรียนรู้เรื่องของการทำออนไลน์เพิ่มเติม ไม่ใช่แค่สามสิ่งที่ต้องรู้ แต่มันยังมีขั้นตอนนะคะ หลายๆอย่างที่จะทำให้คุณนะคะทำเงินบนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตน การทำภาพ การทำคลิปวิดีโอ หรือแม้กระทั่งการเอาหน้าตัวเองนะคะ ออกกล้องแบบนี้ ซึ่งโค้ชนะนะคะ สอนไว้ในคอร์สสอนสร้างตัวตนให้ปังและดังในออนไลน์ค่ะสำหรับคอร์สนี้นะคะ จะสอนตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการที่เริ่มทำออนไลน์เลย การที่จะเข้ามาทำออนไลน์เนี่ย คุณจะต้องสร้างตัวตนแบบไหนบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท โค้ชนะ ดอท ไพลิน ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามที่เพจโค้ชนะ MediaExpert นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ